รักคุณยายค่ะ
อะไรจุ๊บสิ
นับว่าเป็นข่าวช็อกหัวใจคนในครอบครัวรวมไปถึงทุกคนที่ทราบข่าวค่ะหลังจากที่พระเอกหนุ่มบอยปกรณ์ ฉัตรบริรักษ์ลูกชายคนโตของบ้านออกมาแจ้งข่าวเศร้าการเสียชีวิตของบุคคลสำคัญในครอบครัว คุณแม่งามทิพย์ ฉัตรบริรักษ์วัย 68 ปี เมื่อวันที่ 7 มิถุนายน 2568 ที่ผ่านมาค่ะ หลังป่วยด้วยโรคมะเร็งแต่ก็ไม่ได้แจ้งให้ใครทราบ มีเพียงแค่ในครอบครัวเท่านั้นที่รับรู้ และคอยดูแลเคียงข้างให้กำลังใจ ในตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาจนวินาทีสุดท้าย โดยครอบครัวฉัตรบริรักษ์ค่ะได้นำร่างของคุณแม่งามทิพย์ตั้งสวดบำเพ็ญกุศลณ ศาลาเกษณี วัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหารบางเขน วันที่ 7-14 มิถุนายน และจะมีพิธีฌาปนกิจในวันที่ 14 มิถุนายนเวลา 13 นาฬิกาค่ะ โดยเมื่อช่วงค่ำของวันที่ 7 มิถุนายนที่ผ่านมามีพี่น้องคนในวงการบันเทิงรวมไปถึงคนใกล้ชิด ได้เดินทางมาร่วมพิธีรดน้ำศพและร่วมพิธีสวดพระอภิธรรมกันอย่างเนืองแน่น เพื่อร่วมอาลัยต่อการจากไปของคุณแม่งามทิพย์ โดยบรรยากาศค่ะก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้า โดยเฉพาะน้องวันใหม่ลูกสาวคนเล็ก และถือว่าเป็นน้องสาวคนเล็กของครอบครัวค่ะ ที่ร่ำไห้ใจสลายจนพี่ๆต้องมาช่วยกันปลอบ นับว่าเป็นภาพที่หลายคนเห็นแล้วอดที่จะเอ็นดูและสงสารน้องวันใหม่สุดหัวใจ เพราะเธอเป็นเหมือนความสุขความสดใสของทุกคนในครอบครัว และยังเป็นลูกสาวที่สนิทสนมตัวติดกับคุณแม่งามทิพย์ตั้งแต่วัยเบบีเลยทีเดียวค่ะ หากพูดถึงแม่งามทิพย์แล้ว เชื่อว่าหลายคนค่ะคงจะคุ้นหน้าคุ้นตา แล้วก็จะเห็นความน่ารักใจดีมีเมตตาของคุณแม่อยู่เสมอค่ะ อีกทั้งยังเป็นแบบอย่างของคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวสุดสตรอง ที่ทุ่มเทเลี้ยงลูกๆทั้ง 3 คนเพียงลำพัง หลังจากที่สูญเสียสามีที่เป็นเสาหลักของบ้าน ตั้งแต่ครั้งที่บอยปกรณ์ลูกชายคนโตเรียนอยู่มหาวิทยาลัยชั้นปีที่ 2 เท่านั้น แต่คุณแม่งามทิพย์ก็ส่งเสียเลี้ยงดูลูกๆ จนประสบความสำเร็จทางด้านการศึกษาทุกคน โดยบอยปกรณ์ค่ะจบปริญญาตรีจากคณะเภสัชศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย หน่องธนาจบปริญญาตรีคณะสังคมสงเคราะห์ศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ส่วนภัทร์จบปริญญาตรี จากคณะครุศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเกียรตินิยมอันดับหนึ่งและปริญญาโทจากคณะนิเทศศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และทั้ง 3 คนเองค่ะก็ประสบผลสำเร็จในด้านการทำงานในวงการบันเทิงด้วยเช่นกัน ไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะ หลายคนยังคงชื่นชมคุณแม่งามทิพย์ในการเลี้ยงดูลูกๆจนประสบความสำเร็จแล้ว และลูกๆทุกคนก็ต่างรัก และสนิทสนมกันเป็นอย่างดี จะเห็นได้จากโมเมนต์ต่างๆ ที่เชื่อว่าหลายคนเองก็เห็นกันได้อยู่บ่อยครั้งในโซเชียลอยู่แล้ว จนทำให้แฟนๆหรือใครก็ตามที่ได้เห็นครอบครัวนี้ ก็จะอดอมยิ้มตามไม่ได้เลยล่ะค่ะ คุณแม่งามทิพย์ค่ะเคยเล่าว่าตัวเองเปรียบเสมือนคนใช้ของบ้านต้องคอยจัดการทุกอย่างให้กับลูกชายทั้ง 3 คน ตั้งแต่เรื่องการเงิน คุณแม่เองต้องไปธนาคารทุกวัน ลูกๆทำงานได้เงินมาก็จะเอามาให้คุณแม่ทั้งหมดค่ะ โดยคุณแม่จะเป็นคนบริหารจัดการให้ ส่วนตัวคุณแม่งามทิพย์เองเนี่ยไม่เคยเบียดเบียนเงินของลูกๆ เพราะคุณแม่ก็มีธุรกิจส่วนตัวเป็นของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ให้เช่า แม่งามทิพย์ก็ยังเล่าอีกค่ะว่าค่ากินอยู่ใช้จ่ายในบ้าน รวมถึงทริปต่างๆที่ไปเที่ยวกับลูกๆนั้น คุณแม่เป็นคนออกเงินเองทั้งสิ้นค่ะ ส่วนในการดูแลจัดการการเงินให้กับลูกนั้น คุณแม่งามทิพย์เองค่ะ แบ่งส่วนในการบริหารกระจายความเสี่ยง ด้วยการแบ่งซื้อที่ดินมากมาย แม่งามทิพย์เล่าว่าคนขายก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อกเขาเรียกซอยนี้ว่าซอยบอยปกรณ์พอแม่กว้านซื้อแล้วแทบจะทั้งซอยค่ะ รวมไปถึงธุรกิจหลาย ๆ อย่างของครอบครัวก็มีไอเดียของคุณแม่เป็นจุดเริ่มต้น อย่างสตูดิโอคุณแม่ก็มาจากไอเดียของคุณแม่งามทิพย์ในการต่อยอดที่ดินที่ไปกว้านซื้อมาและครั้งหนึ่งเองค่ะบอยปกรณ์ก็เคยบอกค่ะว่าสตูดิโอคุณแม่นี้ทำขึ้นเพราะว่าส่วนหนึ่งคุณแม่เป็นคนที่อยากจะทำโดยให้ภัทร์น้องชายคนเล็กเป็นคนดูแลบริหารจัดการซะส่วนใหญ่ และภัทร์ค่ะก็จะได้รายได้จากตรงนี้มากกว่าทุกคน ซึ่งทุกคนเองก็เต็มใจแล้วก็ยินดีอย่างมาก บอยปกรณ์ค่ะยังเคยเล่าผ่านรายการแฉเมื่อปี 2565 ถึงชีวิตในวันที่ประสบความสำเร็จของตัวเอง ที่น่าเสียดายที่วันนี้ สิ่งที่เขาเสียใจที่สุดอย่างหนึ่งก็คือคุณพ่อไม่ได้มีโอกาสได้เห็น ในวันที่ตัวเขาและน้องๆประสบความสำเร็จในวันนี้ โดยบอยปกรณ์บอกว่าหลายคนก็จะมองว่าตั้งแต่พ่อเสียไปแม่ก็เลยต้องมาทำงานหนักเลยใช่ไหม มาดูแลพวกผมมากขึ้น ความจริงก็คือใช่ แต่ภาพจำที่ผมเห็นว่าแม่ทำงานหนักไม่ใช่หลังจากที่พ่อเสีย คือตั้งแต่ผมจำความได้นั่นแหละทั้งพ่อและแม่เป็นคนที่ทำงานหนักทั้งคู่ แต่พอพ่อไม่อยู่ก็อาจจะเป็นแม่ที่ทำงานหนักมากขึ้น ก็เป็นความเสียใจที่มันก็มีอยู่ลึกๆ เพราะว่าแต่ก่อนผมจะสนิทกับแม่และป๊า เราอยู่ด้วยกันแบบนี้มาตลอด ตอนเด็กๆ นอนในห้องเดียวกันด้วยซ้ำ นอนอยู่ในบ้านไม่มีแยกห้องนอน ก็จะนอนอยู่ด้วยกัน ป๊าก็เป็นคนที่ไปรับไปส่งโรงเรียน เห็นเราเติบโตมาตลอด และอีกมุมหนึ่งป๊าเขาก็จะเป็นคนที่ภูมิใจในตัวลูกมากๆอยู่แล้ว อย่างเช่นตอนที่ผมติดจุฬาเขาก็จะเป็นคนที่อารมณ์ขี้โมนิดนึงคอยอวดเพื่อน เวลากินข้าวกับเพื่อนเขาก็จะอวด แต่ว่าวันหนึ่งตอนที่เขาไป ตอนที่เขาไม่เห็นวันที่เรามีวันนี้ จุดหนึ่งที่เราเรียนจบ และอีกจุดหนึ่งก็คือวันที่เราทำงานมีทุกวันนี้ ผมก็ไม่ได้บอกว่าผมประสบความสำเร็จอะไรมากมาย แต่แค่เรามีวันนี้ เราก็อยากให้เขาเห็น และอีกหนึ่งเรื่องค่ะที่หลายคนชื่นชมในความรักความเมตตาของแม่งามทิพย์และครอบครัวฉัตรบริรักษ์นั่นก็คือการรับน้องวันใหม่มาเป็นบุตรบุญธรรม เป็นลูกสาวคนเล็ก และเป็นน้องสาวเพียงคนเดียวของบ้านฉัตรบริรักษ์ที่ทุกคนรักดูแลสุดหัวใจ จุดเริ่มต้นของความรักความผูกพันและก็โชคชะตาจัดสรรให้ทุกอย่างมาพบเจอกัน และกลายเป็นครอบครัวเดียวกันนี้เริ่มต้นจากที่ในปี 2556 ค่ะ บอยปกรณ์ได้มีโอกาสไปถ่ายแฟชั่นที่สถานสงเคราะห์แห่งหนึ่ง แล้วก็ได้เจอกับน้องวันใหม่จึงรู้สึกถูกชะตาด้วย เพราะวันใหม่มีใบหน้าคล้ายกับคุณแม่งามทิพย์มากๆเลยล่ะค่ะ บอกว่าเป็นลูกของคุณแม่จริงๆ ก็เชื่อทำให้บอยปกรณ์เอ็นดู แล้วก็ตกหลุมรักเด็กคนนี้เข้าเต็มๆ หลังจากนั้นค่ะ บอยปกรณ์ก็ได้กลับไปที่สถานสงเคราะห์แห่งนั้นอีกหลายครั้ง พร้อมกับคุณแม่งามทิพย์แล้วก็น้องๆ จนกลับมาปรึกษากันในครอบครัวและตัดสินใจครั้งสำคัญ ในการรับน้องวันใหม่มาเป็นสมาชิกในครอบครัว โดยมีคุณแม่งามทิพย์เป็นคุณแม่บุญธรรม โดยที่ยังไม่ได้บอกใครหรือออกสื่ออย่างเป็นทางการ จนในที่สุดค่ะทางครอบครัวก็ตัดสินใจที่จะเปิดตัวน้องวันใหม่ออกสื่ออย่างเป็นทางการ และแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักกับน้องวันใหม่ ในฐานะลูกสาวคนเล็กและน้องสาวคนเล็กของครอบครัวฉัตรบริรักษ์ค่ะ ซึ่งแน่นอนค่ะว่าในกระแสสังคมในตอนนั้นก็มีทั้งคนที่ยินดีแล้วก็เห็นด้วย แล้วก็มีคนที่เห็นต่างในค่านิยมในการรับเลี้ยงเด็กในสังคมไทยค่อนข้างที่จะติดลบค่ะ ซึ่งหลายคนเองก็จะมีความเชื่อที่ว่าเอาลูกเขามาเลี้ยง เอาเมี่ยงเขามาอม แต่ด้วยความรักและความเมตตาค่ะ คุณแม่งามทิพย์และครอบครัวฉัตรบริรักษ์ได้ทำให้เรื่องนี้เป็นการจุดประกายให้กับสังคม และก็สร้างค่านิยมใหม่ในการรับเลี้ยงดูหรืออุปการะเด็ก ด้วยความน่ารักของน้องวันใหม่เอง และความรักที่ครอบครัวฉัตรบริรักษ์มอบให้นั้น จึงทำให้หลายคนเปิดใจ และมองเรื่องนี้เปลี่ยนไปจากเดิมค่ะ อีกทั้งในตอนนั้นเนี่ยน้องวันใหม่เองก็เป็นที่รักของทุกๆคนที่ได้พบเจอกลายเป็นน้องสาวแห่งชาติที่มีคนรักมากมายไม่ต่างจากพี่ชายทั้ง3คน และยังได้เห็นความน่ารักความอบอุ่นที่ครอบครัวนี้ถ่ายทอดออกมาอยู่เสมอค่ะ จนทำให้หลายคนก็ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันค่ะว่าน้องวันใหม่โชคดีมาก ที่ได้เจอกับครอบครัวฉัตรบริรักษ์ที่รักและดูแลเธออย่างดี คุณแม่งามทิพย์ค่ะเคยพูดถึงลูกสาวบุญธรรมน้องวันใหม่ในช่วงที่รับมาดูแลแรกๆด้วยค่ะว่าเราก็เลี้ยงเขาเหมือนเดิมความรู้สึกเป็นลูกเหมือนกันกับลูกทุกคนคือรักห่วงใยไม่มีความแตกต่างสำหรับวันใหม่พอรู้จักก็รักเลยครอบครัวฉัตรบริรักษ์ค่ะไม่เคยปิดบังเรื่องนี้กับน้องวันใหม่ซึ่งหากมีโอกาสก็จะพาน้องวันใหม่กลับไปที่นั่นอยู่เป็นประจำนอกจากนี้ค่ะทางภัทร์แล้วก็บอยปกรณ์เองก็เคยได้บอกค่ะว่าหลายคนเนี่ยอาจจะบอกว่าน้องวันใหม่โชคดีแต่ในทางกลับกันพวกเราต่างหากที่โชคดีที่ได้วันใหม่มาเติมเต็มครอบครัวน้องวันใหม่เป็นเหมือนแม่เหล็กที่เชื่อมทุกคนในครอบครัวและทำให้พวกเรารู้ว่าในทุกวันที่เราออกจากบ้านไปทำงานแม่อยู่บ้านเงาๆคนเดียวพวกเราจึงอยากจะรีบกลับบ้านให้เร็วขึ้นเพื่อมาอยู่ด้วยกัน ซึ่งก็ต้องบอกค่ะว่าความรักความผูกพันของน้องวันใหม่แล้วก็คุณแม่งามทิพย์นั้น ลึกซึ้งและอบอุ่นหัวใจเหลือเกินค่ะ เพราะจะเห็นว่าน้องวันใหม่และคุณแม่งามทิพย์มักจะอยู่ตัวติดกันตลอดค่ะ มีโมเมนต์ความน่ารักที่เป็นความแม่ลูกที่เห็นแล้วก็อดยิ้มตามไม่ได้ จนกระทั่งในวันที่แม่งามทิพย์เองต้องออกเดินทางไกล จึงไม่แปลกใจเลยแม้แต่น้อยค่ะ ที่จะเห็นภาพของน้องวันใหม่ร่ำไห้จนแทบจะขาดใจ เพราะเชื่อเหลือเกินค่ะว่าคงเป็นเรื่องที่ยากจะทำใจ และยากเกินกว่าที่น้องวันใหม่จะรับไว้ เพราะในวันนี้จะไม่มีแม่งามทิพย์คนที่เธอกอดและหอม และเหมือนเพื่อนคู่คิดของเธออีกแล้ว ขณะที่ในโซเชียลเองค่ะต่างก็ส่งกำลังใจให้กับน้องวันใหม่และครอบครัวฉัตรบริรักษ์อย่างล้นหลาม แล้วก็ยังได้มีการแชร์คลิปของน้องวันใหม่ค่ะ ที่ครั้งหนึ่งเธอเคยได้แสดงเต้นโชว์บนเวที และพูดออกมาถึงความรู้สึก ก่อนที่เธอจะบอกว่าวันนี้เป็นวันเกิดของคุณแม่ ก่อนที่จะร้องไห้โฮออกมา เพราะเธอไม่สามารถที่จะพูดความรู้สึกที่อยู่ในหัวใจของเธอออกมาได้นั่นเองค่ะ
ขอบคุณที่มาดูทุกหนูแล้วก็เพื่อนๆทุกคนแล้วก็วันนี้วันเกิดคุณแม่
วันใหม่ก็เลยเต้น เพลงนี้ใช่ไหมคะ Jenny from the Block ใช่เป็นของขวัญใช่ไหมคะ ใช่หรือไม่ที่หนูอยากจะพูดใช่ไหมคะ แต่พูดไม่ออกเพราะตอนนี้มันตื้นตันใช่ไหมคะ ภูมิใจใช่ไหมคะ โอเคเพื่อนๆส่งเสียงปรบมือให้เป็นของขวัญให้คุณแม่น้องวันใหม่ด้วยค่ะ สุดยอด สุดยอดนะเจนเนาะสุดยอดไหมคะ สุดยอดมีใครอยากจะพูดไหมคะ
นับว่าเป็นความรักที่ยิ่งใหญ่ที่เห็นแล้วอบอุ่นในหัวใจเหลือเกินค่ะ แม้ในวันนี้คุณแม่งามทิพย์จะออกเดินทางไกลแล้ว แต่เชื่อเหลือเกินค่ะว่าความรัก ความอบอุ่นของแม่งามทิพย์จะยังคงโอบกอดลูกๆทุกคนอยู่เสมอแน่นอนค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ช่อง YouTube topdara และเพจ Facebook topdara ด้วยนะคะ และสำหรับใครค่ะที่สนใจติดต่อโฆษณาติดต่อได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้เลยค่ะ